สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตการล็อกดาวน์ของเยอรมัน ครั้งที่ 3 เขาได้ประกาศออกมาแล้ว เถียงกันไปก็เถียงกันมา เถียงจนแบบว่า รอยันตี 2ตี 3คือ ที่แรกเลยกะว่าเขาบอกว่าจะเป็นแบบว่าล็อกดาวน์แบบแข็งมาก คือในช่วงเทศกาล อีสเตอร์คือเทศกาลไข่ของที่นี่ เขาก็จะแบบปิดเลย ร้านค้าอะไรก็ปิดหมดทุกอย่าง จะเปิดให้ซื้อของแค่ 2 วัน คือวันพฤหัสกับวันเสาร์ อันนั้นที่ประกาศครั้งแรกนะคะ เถียงกัน โอ๊ยตายเราก็ฟังเราก็ฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่อง เราก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงอย่างนั้นอย่างนี้ สรุป ออกมาบอกว่า ท่านนายกนะคะ ออกมาบอกว่าที่ประกาศล็อกดาวน์ อย่างเข้มแข็งตอนนั้นเข้มข้นตอนนั้นก็ขอยกเลิกนะคะ กลายเป็นว่าทำงานได้ปกติ คือเราอยู่ใน ขั้นตอนล็อกดาวน์ในขั้นที่2คือที่เยอรมันเนี่ยเขาจะมีล็อกดาวน์ประมาณ จำไม่ได้ว่า4หรือ5ขั้น แต่ขั้นแรกก็คือว่า ร้านค้าปิดหมด เปิดเฉพาะร้านอุปโภคบริโภค แต่ตอนนี้คือขั้นที่2ร้านค้าเปิดได้เป็นบางร้านค้านะคะ อย่างร้านนวดเปิดได้ แต่ร้านอาหารยังเปิดไม่ได้ ให้คนไปนั่งกินไปอะไรอย่างนี้ยังไม่ได้ อันนี้ก็ คือในอันนี้อยู่ในขั้นที่2แล้วเขาประกาศออกมาว่า ครั้งสุดท้ายที่ประกาศออกมานะคะ ที่ว่านายกออกมาขอโทษว่าที่ประกาศแบบว่าเข้มไปเมื่อวันก่อนนี้ฉันขอยกเลิกแล้วกัน เป็นความผิดของฉันเองประมาณนี้นะ เท่าที่เราแปลได้อาจจะไม่ได้ถูกต้องหมดทุกอย่างเนาะ แล้วตอนนี้เขาก็บอกว่า คือถ้า ตอนนี้เราอยู่ในล็อกดาวน์ขั้นที่2ก็ขั้นที่2ต่อไปนะคะ แต่ให้ใช้มาตรการเดิม คือ ทุกคนต้องปิดแมส ต้องน้ำยาล้างมือ น้ำยาฆ่าเชื้อล้างมือทั้งลูกค้าและทั้งพนักงาน แล้วก็เตียงเราต้องฆ่าเชื้อทุกครั้ง แล้วก็คือเราต้องกรอกแบบฟอร์มให้ แขกทุกครั้งว่าแขกเข้ามากี่โมงนะคะ แล้วใครเป็นผู้นวดแขกผู้นั้น เพื่อการเป็นการ ทำลายของลูกค้า ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนเป็นก็ เขาจะแจ้งมา Gesundheitsamt คือกระทรวงสาธารณสุขเขาจะแจ้งมาทางทั้งที่ร้านที่ร้านต้องรื้อเอกสารออกนี้ อันนี้ขึ้นมานะคะ อันนี้ ในความเข้าใจของเราก็โอเค เปิดต่อไปได้ หลังจากนั้นผ่านมา1วัน คราวนี้เป็นเรื่องของคนไทยแล้วค่ะ เถียงกัน คือเราก็ไม่เก่งภาษาเนาะ อันนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการเถียงกันของคนไทย บางคนเข้าใจแบบนั้น บางคนเข้าใจแบบนี้ เราจะว่าไปว่าคนไทยทุกคนไม่ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วฝรั่งบางคนเขาก็ไม่ได้เข้าใจหมดทุกอย่าง อันนี้เราก็เข้าใจ ยิ่งตัวเราด้วยเรายิ่งไม่เก่งภาษาไม่เป็นภาษา เรายิ่งไม่เข้าใจอะไรซะทุกอย่าง อันนี้ แขกเราเขาเป็นคุณหมอเขาเป็นคุณหมอนะคะ เขาก็มาบอกว่าเธอเขาประกาศมาใหม่แล้วนะ สามารถเปิดได้ปกติ แต่วันหยุด วันหยุดของเทศกาลไข่วันอีสเตอร์ คือต้องปิด ทุกร้านต้องปิดกิจการ แล้วก็อยู่บ้านให้มากที่สุด อันนี้คือเขาประกาศมาใหม่ที่คุณหมอมาเล่าให้เราฟัง เราก็โอเค แต่หลังจากนั้น เขาบอกว่า อันนี้คือเขาคือคนไทยด้วยกันบอกว่า ไม่ใช่นะ เขาให้ปิดวันจันทร์ ฉะนั้นทุกคนวันจันทร์ต้องปิด วันนี้คือวันศุกร์นะคะ คือเราก็สับสนมาก เพราะว่าเรากลัวว่า ถ้าเกิดว่า เราเปิด แล้วถ้าผิดกฎหมายเราก็จะโดนปรับนะคะ อันนี้เราก็ไม่รู้จะทำยังไง อันนี้เราก็ โทรไป สาธารณสุขของที่นี่ ก็ไม่รับสาย แล้วเราจะรู้ไหมคะ บางคน อันนี้มันขึ้นอยู่กับ เขตของแต่ละเมืองแล้วนะคะ มันไม่ใช่ เหมือนประมาณว่า จังหวัดนี้อาจจะไม่ปิดทุกอำเภออะไรอย่างเงี้ย มันขึ้นอยู่การติดเชื้อ มากกว่า100คน มากกว่า 100% ขึ้นไป แล้วก็ ประมาณว่าถ้าเกิดว่าเขา อนุญาต หรือยังไงก็ให้โทรถาม หรือไม่อนุญาตก็คือให้โทรถาม สาธารณสุข ที่นี่เขาก็เรียก Gesundheitsamt นะคะ อันนี้เราก็โทรแต่ว่ามันไม่ติด เราจะทำยังไง อันนี้ก็เป็นความเห็นที่แตกแยกออกมาสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่ง เปิดได้ หยุดเฉพาะวันอีสเตอร์ คือ วันเทศกาลของที่นี่หยุด แต่อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่า ไม่หยุดยังเปิดได้ เพราะเขาประกาศออกมาแล้วเขายังไม่ได้ประกาศครั้งสุดท้ายคือเปิดได้นะคะ แต่ยังไม่ได้มี ประกาศออกมาใหม่ อันนี้ความทำให้ความมั่นใจครั้งแรกของเราก็ เนาะมันก็ถอย เพราะสิ่งที่เรากลัวคือเรากลัวโดนปรับ เรากลัวโดนปรับแต่ฝรั่งเขาก็บอกว่าเธอเขายังไม่ได้ไอ้นี่เลยนะเขายังไม่ได้แจ้งมาเลยเขาแค่เอาประกาศอันสุดท้ายคืออันสุดท้ายก็ยังทำงานได้อยู่ อันนี้คือทุกคนก็ต้องเข้าใจตามนี้นะคะ เราอะเข้าใจ แต่มันจะมี กลุ่มในกลุ่ม นวดร้านนวดด้วยกันอะไรเงี้ย คือความเห็นมันก็แตกแยก คือเราอะถ้าถามเราเราอยู่ฝ่ายไหน ไม่มีฝ่ายเราอยากให้ ทุกฝ่ายตกลงกันได้ด้วยดีแล้วเราจะได้รู้ว่าข้อตกลงนั้นคืออะไร ถ้าเกิดว่าเขามี เดี๋ยววันนี้เราจะลองเขียนอีเมลไป ไม่ได้เขียนเองนะอย่าคิดว่าเราเก่งสามารถเขียนอีเมลไปได้ไม่ใช่ เราต้องเดี๋ยววันนี้จะมีลูกค้าประจำมาเราก็จะขอให้เขาช่วยเขียนให้เราที เราจะดูว่าทางสาธารณสุข ของเมืองดอร์ทมุนด์เขาจะตอบมาว่ายังไง อันนี้เพราะว่าเราก็อยากจะรู้เนาะว่า สรุปแล้วเปิดหรือไม่เปิด ถ้าเปิดเราจะเสี่ยงกับการโดนปรับหรือไม่ หรือยังไงเราก็ไม่รู้นะ เพราะบางคนบอกว่าปิดสิปิดตั้งแต่วันจันทร์นี้วันจันทร์ที่29ถึงวันที่18เมษายนอันนี้เป็นประกาศก่อนหน้าที่จะประกาศครั้งสุดท้ายนะคะ แต่ครั้งสุดท้ายเนี่ยเขาประกาศมาว่าแบบนี้ว่าทุกร้านเปิดได้ร้านค้าที่อยู่ในขั้นที่2ที่เปิดอยู่สามารถเปิดได้ เหมือนเดิม เพียงแต่รักษากฎกติกาเหมือนเดิมเท่านั้น แล้วก็ ช่วงเทศกาลคือให้หยุด แล้วก็การซื้อของ ซื้อได้แค่2วัน คือประมาณนั้น คืออันนี้เราก็ งง อันนี้เราก็งงนะคะเราก็ว่า คือเราไม่รู้ว่าจะทำแบบไหนจะอะไรยังไงคือ สำหรับเขตที่คือเป็นเมืองเนี่ยเขาแจ้งแล้วว่าเปิดได้เนาะแต่ให้เขาให้ดูแต่ละ รัฐแต่ละอำเภออย่างเงี้ยเราอยู่ดอร์ทมุนด์เงี้ยเราก็ต้อง ขึ้นกับ กระทรวงสาธารณสุขของดอร์ทมุนด์ ซึ่งเราไม่สามารถติดต่อได้นี่เราจะทำยังไงเราจะหยุด หรือเราจะไปต่อ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงคือตอนนี้เราสับสนมากทุกคนก็ คือวุ่นวายกำลังหาข่าวกันอยู่ว่าจะทำยังไงอะไรยังไงกันแน่ อันนี้มันเป็นเรื่อง เรื่องที่ทุกคนเครียดอยู่ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ปัญหามันก็เยอะจริงๆเราเข้าใจอยู่ว่าโรคระบาดเนาะแต่เราก็อยากได้ เงินค่าเช่าเนาะ ค่าน้ำค่าไฟค่ารายจ่ายในร้านมันก็เยอะนะคะคือในส่วนที่เราจ่ายไปแล้ว4 เดือนเนี่ย เราก็เป็นหนี้เป็นสินเข้ามานะ ฝ่าเราจะได้เงินมาจ่ายตรงนี้แล้วเงินช่วยเหลือเราก็ยังไม่ได้เราไม่รู้ว่าได้หรือไม่ได้หรือไม่มีสิทธิ์ได้หรือว่าเขาไม่มีสตังค์ที่จะจ่ายรัฐบาลไม่มีตังค์จะจ่ายแล้วหรือยังไงเราก็ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้ไม่สามารถตอบได้ว่ารู้หรือไม่รู้อันนี้คือปัญหาคือว่า ถ้าปิดต่อ โอเคเราให้ความร่วมมืออยู่แล้วแต่คุณช่วยประกาศให้มันแน่หน่อยได้ไหมคะว่า ปิดต่อหรือว่าเปิด ไม่ใช่ว่าพอเราเข้าใจผิด สมมติว่าเราคิดทุกคนคิดว่าตัวเองเข้าใจถูกหมด เราก็คิดว่าเราเข้าใจถูกถ้าเราเปิด แล้วมันกลายเป็นความเข้าใจผิด อันนี้ก็จะมาปรับเรา 2,500 ยูโรมันเป็นล้านเลยนะคะ อันนี้เราควรจะทำยังไงเราจะเสี่ยงเกินไปไหม เราก็ ตัดสินใจไม่ถูกอันนี้ที่เรามาอัปเดตล็อกดาวน์ครั้งที่3เนี่ย คือ มันไม่แน่นอนอะ เราไม่รู้ว่า เราควรจะทำอย่างไร บางร้านก็โทรมาถามเรา เราก็บอกให้ช่วยกันหาข่าวมีบางร้านที่เจ้าของเขาเป็นคนเยอรมัน เขาก็โทรไปกระสุนหายอำเขาเล่าว่าอันนี้คือเขาเล่าว่านะคะอันนี้เราไม่ได้สามารถยืนยันได้เขาเล่าว่า เขาโทรไปแล้ว เขาบอกว่าเขาจะแจ้งให้ทราบอีกทีวันอาทิตย์ว่าวันจันทร์เปิดได้หรือไม่คือเขาก็ไม่ได้บอกว่า เปิดไปเลยค่ะเปิดได้นะคะไม่ เขาจะแจ้งให้ทราบอีกที วันไหนอ่ะ วันอาทิตย์คุณก็หยุดทำงานอ่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอ่ะ อันนี้เราก็ ตอนนี้คือวุ่นวายมากกำลัง หาข่าวอยู่ในอินเทอร์เน็ตใน Facebook ในกลุ่มร้านนวดด้วยกันคือหาข่าวอยู่อย่างนี้ทุกคนก็งงเอ๊ะยังไงยังไงยังไง ที่มันปัญหาคือว่าแต่ละเมือง ปิดไม่เหมือนกัน บางเมือง สาธารณสุขบอกว่าต้องปิด บางเมืองบอกว่า ไม่ปิด สรุปปิดหรือไม่ปิด ยังงงอยู่ อันนี้เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มาอัปเดตเรื่องงานให้เพื่อนๆฟังนะคะ มันเป็นความเหมือนเป็นการระบายมากกว่าอันนี้ถ้าถามว่ารู้หรือยังว่า ไม่สามารถว่าตอบได้ว่ารู้นะคะ อันนี้คือเป็นความไม่แน่นอนของที่นี่ เราก็ยังไม่รู้เดี๋ยวเราก็วันนี้เราก็ต้องหาข่าวต่อไป อันนี้ก็เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆทุกคนฟังแค่นี้นะคะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมและรับฟังถ้า อยากให้กำลังใจช่วยกดติดตาม Oma Thai Channel นะคะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูและเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณมากค่ะ